ดีค่ะ
ดีค่ะ
พวกเรามาจากกลุ่มโครงงาน น้ำมันมะพร้าวสกัดจากไพล ผมนายวุฒิภัทร คล้ายประสิทธิ์เลขที่ห้าครับ
ดิฉันนางสาวณพร มิ่งทองเลขที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ
ดิฉันนางสาวจันสาทองรัตน์เลขที่สิบเจ็ดค่ะ
ดิฉันนางสาวนิพสราบุญสุยเลขที่ ยี่สิบสาม ค่ะ
และดิฉันนางสาวจารุวรรณแก้วมรกตเลขที่ ยี่สิบ ค่ะ
วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปดูขั้นตอนการทำน้ำมันมะพร้าวจากไพลกันนะคะ งั้นไปรับชมกันเลยค่ะ วัสดุ ไพลเหลือง มะพร้าว น้ำเปล่า
ขั้นตอนการทำน้ำมันมะพร้าวสกัดร้อนจากไพล นำไพลเหลืองมาทำความสะอาดและขูดเศษดินออก จากนั้นนำไพลเหลืองมาชั่งให้ได้ปริมาณ สองร้อย กรัม แล้วนำไพลเหลืองมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ และจากนั้นนำมะพร้าวที่ขูดเสร็จมาชั่งให้ได้ปริมาณ สี่ร้อย กรัม จากนั้นนำไพลเหลืองที่หั่นเสร็จมาใส่ในเครื่องปั่นแล้วตามด้วยน้ำเปล่า ทำการปั่นไพลเหลืองให้มีความละเอียด เมื่อปั่นไพลเหลืองละเอียดแล้ว นำมะพร้าวที่เตรียมไว้มาปั่นกับไพลเหลือง เมื่อปั่นมะพร้าวกับไพลเหลืองละเอียดแล้ว นำมากรองเพื่อเอากากมะพร้าวออก จากนั้นนำน้ำที่ได้มาเคี่ยวบนไฟจนเกิดเป็นขี้มันและเกิดเป็นน้ำมันมะพร้าวสีเหลืองอ่อน จากนั้นนำน้ำมันที่ได้มาบรรจุใส่ขวดที่เตรียมไว้ในปริมาณ แปด มิลลิลิตร ขั้นตอนการทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นจากไพล นำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นที่ได้มาเทใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ จากนั้นนำไพลเหลืองแห้งมาใส่บรรจุในถุงชาที่เตรียมไว้จุไพลเหลืองแห้งใส่ในถุงชาเรียบร้อยแล้ว
เมื่อบรร
นำไพลเหลืองแห้งที่ได้มาแช่ไว้ในน้ำมันสกัดเย็นที่เตรียมไว้ จากนั้นทำการปิดฝาแล้วแช่ไว้ประมาณ สาม วัน เมื่อครบ สาม วันแล้ว นำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นจากไพลที่ได้ มาบรรจุใส่ขวดที่เตรียมไว้ปริมาณ แปด มิลลิลิตร